ส้มมารีไขข้อข้องใจชาวโซเชียลสัมพันธ์แจงเมียแจ๊สถูกทักบ่อยว่าหน้าเหมือนกับแจง ปุณณสาเมียสุดที่รักของตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นบางก็ถามว่าเป็นอะไรกันล่าสุดนักร้องเสียงดีส้มมารีออกมาเฉลยของใครหลายๆคนว่าเป็นอะไรกับภรรยาตลกชื่อดังโดยนักร้องสาวเผยว่ามีคนทักว่าพี่แจงมีคนทักว่าเป็นพี่แจงหรือล้อว่าเป็นพี่แจงเยอะมากทุกคลิปทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Facebook YouTube ก็คือไม่ได้เป็นอะไรกับพี่แจงเลยนะคะเป็นแค่คนที่หน้าคล้ายๆกันเฉยๆนะคะจริงๆเคยคิดที่อยากจะทำคอนเทนต์กับพี่แจงเหมือนกันทุกคนทักเยอะมากทุกคนคิดว่าไงคะควรชวนพี่แจงมาทำอะไรด้วยหน่อยไหมซึ่งพอเอารูปมาเทียบกันช็อตต่อช็อตต้องบอกว่าทั้งสองคนเขาหน้าละไมคล้ายกันมากจึงไม่แปลกใจเลยที่คนจะสงสัยว่าเป็นแจงหรือว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ